ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี คนค้นดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก ธันวาถึง สิบห้า มกราหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีธนูนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้ว อาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีธนูอย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณ มีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงปักหลังของเดือนกันยายนนี้ จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูนะครับตำแหน่งดาวเจ้าเรือนหรือดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวพฤหัส แต่ดาวพฤหัสตอนนี้ยังโคจรตกในเรือนของสหัชชะ และก็ตกในเรือนของราหูอยู่ด้วย แต่ราหูตอนนี้จรเป็นอริกับตัวคุณ นั่นแปลว่าตอนนี้คุณอาจจะต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มในสังคมใดๆก็แล้วแต่ แต่กลุ่มหรือสังคมนั้นๆมีปัญหาครับ หรือมีความคิดความอ่านไม่ลงรอยกับเราแต่เราก็ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวเข้าไปพัวพันทั้งตั้งใจ และก็ไม่ได้ตั้งใจจนทำให้คนรอบข้างเข้าใจผิดในตัวเราหรือเราอาจจะเข้าใจผิดกับคนรอบข้างได้คนรอบข้างเป็นไปได้ทั้งเพื่อนทั้งญาติทั้งพี่น้องหรือแม้กระทั่งผู้ที่เราร่วมงานด้วยฉะนั้นตอนนี้ดาวพฤหัสยังโคจรตกในเรือนราหูหรือเรือนสหัชชะจนถึงปลายเดือนกันยายนนี้ฉะนั้นพอพ้นปลายเดือนกันยายนนี้แล้วดาวประจำตัวของคุณก็จะเดินถอยหลังเข้าสู่ในเรือนราศีมังกรก็คือเรือนการเงินนั่นเองนะครับนั่นแปลว่าเดี๋ยวหลังจากพ้นปลายเดือนนี้แล้วปัญหาเรื่องของคนรอบข้างอาจจะนิ่งหรืออาจจะเงียบไปสักระยะหนึ่งประมาณเดือนกว่าๆเดี๋ยวมันก็กลับเข้าสู่โหมดในปัจจุบันนี้เหมือนเดิมฉะนั้นผมอยากจะแนะนำแล้วก็อยากจะบอกกล่าวกับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูว่าอย่าไปวุ่นวายหรืออย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนรอบข้างมากเกินไปนะครับถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปจัดการเข้าไปแก้ปัญหาให้กับเขา หากเขาดีขึ้นเขาอาจจะไม่ได้นึกถึงบุญคุณของเราที่เราได้แก้ปัญหาหรือเอ่อไปเอ่อทำอะไรให้เขามีช่องทางที่ดีขึ้นกลับกลายเป็นว่าเราไปยุ่งหรือว่าเราไปทำอะไรโดยที่เขาอาจจะไม่ได้ร้องขอกับเราหรือไม่ได้เห็นความดีจากเราเหมือนเราทำบุญคนไม่ขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับฉะนั้นผมอยากจะ บอกไว้สำหรับชาวราศีธนูอย่าไปเซ็นค้ำอย่าไปรับรองอย่าไปช่วยเหลือเกินเกินตัวเกินไปนะครับหรืออย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวคือบางทีเรื่องของคนอื่นก็ต้องปล่อยให้คนอื่นเขาเคลียร์เขาแก้ไขปัญหาไปเองจะดีกว่าจะทำให้เราไม่ต้องมานั่งปวดหัวหรือต้องมานั่งแบกภาระกับปัญหาของคนอื่นๆนะครับเรามาดูในเรื่องของการงานดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพุธแล้วดาวพุธตอนนี้ในเรือนกัมมะหรือเรือนการงานได้ตำแหน่งสองตำแหน่งคือทั้งเกษตราธิบดีแล้วก็มหาอุดด้วยนั่นแปลว่าถ้าวันนี้คุณทำงานโดยเฉพาะคนทำงานกินเงินเดือนหรือทำงานประจำเนี่ยตอนนี้งานของคุณถือว่าเสถียรที่เชื่อว่าจะต้องตกงานหรืออาจจะต้องหางานใหม่ก็คิดว่าตอนนี้ไม่น่าจะมีวิกฤตแบบนั้นแต่ถ้าตอนนี้คุณอาจจะออกจากงานนะครับและกำลังจะหางานใหม่ก็มั่นใจว่าน่าจะได้งานในเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันเพราะตำแหน่งค่อนข้างดีและที่สำคัญในตำแหน่งการงานของเราเนี่ยมีดาวอาทิตย์อยู่ด้วยแล้วก็มีดาวอังคารอยู่ด้วยอังคารมาจากเรือนปุตตะและก็มาจากเรือนวินาศฉะนั้นปุตตะก็แปลว่าจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาเราและวินาศก็อาจจะเป็นงานที่เราคาดไม่ถึงนะครับฉะนั้นคนทำงานประจำตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีงานมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะตำแหน่งของดาวอาทิตย์คือตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนสุภะก็มาอยู่ในเรือนกัมมะด้วยเช่นกันฉะนั้นสุภะแปลว่าผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายเราก็มาตกในเรือนกัมมะก็แปลว่าผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้กับเราเพราะเห็นว่าเราเป็นคนที่มีความตั้งใจ หรือทำงานแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับหรือทำงานแล้วไม่มีทิฏฐินะครับไม่มีข้อผิดพลาดใดๆผู้ใหญ่อาจจะเห็นจุดแข็งของเราตรงนี้จึงมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้กับเรานั่นแปลว่างานของเราเริ่มมากขึ้นเริ่มดีขึ้นก็ไม่ได้เสียหายนะครับเพราะว่าในวิกฤตตอนนี้คนที่มีงานประจำทำอยู่ผมว่าถือเป็นคนโชคดีคนหนึ่งนะครับและที่สำคัญยังได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาด้วยก็ยิ่ง ทำให้เกิดความมั่นใจว่าคุณน่าจะเป็นคนสำคัญในแผนกในองค์กรที่หัวหน้าหรือเจ้านายคุณยังต้องการให้คุณทำงานนี้อยู่นะครับฉะนั้นเรื่องงานสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูไม่มีปัญหาหรือว่าได้รับมอบหมายงานมากขึ้นหรือมีงานใหม่ๆเข้ามาทำก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอิสระทำงานฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจส่วนตัวล่ะตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสครับที่คุณจะได้เซ็นสัญญาหรือไปเจรจาใดๆก็แล้วแต่โอกาสที่จะได้ยอดขายได้ target หรือมีผู้ใหญ่มอบหมายงานสำคัญสำคัญให้กับเรามีโอกาสเป็นไปได้หรือลูกค้าของเราที่เราไปดีลไว้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ก็มีโอกาสที่จะมี repeat ติดต่อนะครับพูดคุยในเรื่องเอ่อการค้าการขายกับเราก็ถือว่าน่าจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราเคยทำไว้หรือเคยไปพูดไว้เคยไปหว่านเอาไว้โอกาสที่จะได้รับการ ติดต่อหรือ feedback กลับมาในช่วงจังหวะเวลานี้ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนการเงินคือตำแหน่งของดาวเสาร์นะครับแต่ดาวเสาร์เนี่ยตอนนี้เล็งไปที่ดาวพระเกตนะครับฉะนั้นผมมั่นใจว่าตลอดระยะเวลาที่ดาวเสาร์อยู่ในเรือนชะตาของคุณตรงนี้จนถึงมีนาสองห้าหกหกและมีดาวพระเกตที่เล็งอยู่จนถึงเดือนตุลาผมมั่นใจว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินแน่ๆโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาแบบฟลุกๆหรือได้เงินมาแบบก้อนใหญ่ก้อนโตเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันจะได้มาจากเรื่องของการทำงานได้มาจากในเรื่องของเอ่อเป็นนายหน้านะครับหรือเป็นตัวแทนนะครับ หรือได้มาจากในเรื่องของการขายทรัพย์บางคนอยากจะขายที่อยากจะขายบ้านอยากจะขายคอนโดอยากจะขายหุ้นก็มั่นใจว่าในช่วงเวลานี้มีโอกาสที่คุณจะขายได้ผมให้เวลาจนถึงเดือนตุลาคมเลยทีเดียวนั่นแปลว่าชาวลัคนาราศีธนูโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตในเดือนกันยา และไม่น่าจะเกินเดือนตุลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันและถ้ามองถึงเรื่องของโชคลาภก็ยิ่งมีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันครับเพราะว่าตำแหน่งของดาวศุกร์หรือดาวเจ้าเรือนโชคลาภเนี่ยคือเอ่อดาวนี้โคจรย้ายเข้ามาสู่ในเรือนชะตาของตนเองในราศีตุลและที่สำคัญดาวโชคลาภก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนั่นแปลว่าถ้าคุณจะได้เงินหรือว่าได้ทรัพย์ได้ เงินก้อนใหญ่ก้อนโตอาจจะมาจากการเสี่ยงด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวการเสี่ยงโชคก็มาถึงลัคนาราศีของคุณด้วยนั่นแปลว่าทั้งเรื่องเงินที่ได้จากการทำงานได้จากค่านายหน้าได้จากการขายทรัพย์ได้จากการเสี่ยงโชคมีโอกาสที่จะได้ในช่วงระยะเวลานี้เหมือนกันนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวความรักก็คือตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนปัตตนิซึ่งดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวพุธแล้วก็ดาวพุธตอนนี้มาอยู่ในเรือนกัมมะของคุณกอดกับดาวอาทิตย์กอดกับดาวอังคารนั่นแปลว่าถ้าคุณมีแฟนมีครอบครัวมีคู่ครองคู่ชีวิตอยู่แล้วแฟนคุณคู่ของคุณอาจจะมาช่วยเหลือคุณในด้านใดด้านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับงานกับภาระหรือกับสิ่งต่างๆที่คุณอยากจะให้แฟนอยากจะให้คู่ของคุณช่วยเหลือก็มีโอกาสที่จะมา ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นงานขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ถือว่าช่วยเหลือเราได้หรือส่งเสริมเรื่องงานของเราให้เราประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับถ้ามองถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ก็บอกได้เลยว่าไปได้สวยเลยทีเดียวเพราะในเมื่อดาวความรักโคจรในเรือนชะตาที่ดีแล้วก็ได้ตำแหน่งที่ดีนั่นแปลว่าแฟนคุณคู่คุณตอนนี้มีศักยภาพแล้วทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณรู้สึกยินดีรู้สึกแฮปปี้รู้สึกมีความสุขอยู่ด้วยแล้วไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องขัดแย้งไม่มีทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ครองหรือคู่ชีวิตคุณตอนนี้ไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ ยังกำลังเปิดใจกับใครสักคนหรือเปิดใจแล้วนะครับเริ่มมีคนเข้ามาแล้วถือว่าตอนนี้อาจจะมีความคิดความอ่าน ในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันหรือจะจอยกันทำภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่งบางคู่นะครับอาจจะอยากจะซื้อบ้านด้วยกันบางคู่อยากจะซื้อรถด้วยกันบางคู่อยากจะลงทุนธุรกิจด้วยกันก็สามารถที่จะทำกันได้ในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวของคุณกับคู่ของคุณตอนนี้ไปได้สวยแต่ถ้าคุณอยากจะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งก็มีโอกาสที่จะเปิดใจครับโอกาสที่จะได้เจอในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเกี่ยวข้องกับงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาชีพของคุณเชื่อว่าคุณอาจจะเจอคนคนนั้นในสายงานของคุณก็ได้ถือว่าความรักในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูดีมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยเท่าที่ผมดูในดวงชะตาของคุณคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับแต่ถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องของเราที่มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดอุบัติเหตุหรือติดโควิดต่างๆมีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าตัวคุณผมว่าไม่น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะแต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องก็ลองดูว่ามีคนแก่คนเฒ่าคนป่วยในครอบครัวในบ้านหรือเปล่าถ้ามีก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าโอกาสที่จะมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยแบบหนักๆเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็ เรื่องราวสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลขด้านบนนะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ หลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ